สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนาพฤษภนะครับ ดวง 9 วันด้วยกันนะครับดวงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 9 ธันวาคมนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับจากการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับเช่นเดิมนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในการดำเนินชีวิตในการดำเนินธุรกิจการงานของท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนาพฤษภนะครับดวง9วันนี้จะเป็นไปในรูปแบบใดบ้างนะครับมาดูในเรื่องของการงานก่อนนะครับจากการเปิดไพ่สำรับแรก9ใบนะครับ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาว ลัคนาพฤษภบ้างนะครับในเรื่องของการงานที่จะส่งผลไปถึงในเรื่องของการเงินต่อไปนั่นเองนะครับไพ่ใบแรกของชาวลัคนาพฤษภนะครับ Four of Pentacles 4เหรียญนะครับความมั่นคงในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านนะครับที่มีความเป็นเสถียรในทิศทางที่ดีนะครับที่จะส่งผลในเรื่องของการที่จะมีผลตอบแทนในเรื่องของรายรับรายได้ในทิศทางที่ดีที่จะมีเข้ามานะครับการดำเนินไปอย่างต่อเนื่องด้วยความเป็นเสถียรนั่นเองนะครับความมั่นคงให้เกิดขึ้นกับชาวลัคนาพฤษภในช่วง9วันนี้นะครับ แล้วก็ป้ายใบต่อมานะครับ The Tower นะครับการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เข้ามาหรือสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นแบบ ฉับพลันทันด่วนนะครับที่ชาว ลัคนาพฤษภต้องเตรียมตัวเตรียมใจในการที่จะรับมือนะครับเพราะฉะนั้นก็มันมีทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นต้องแก้ไขและบางทีก็สิ่งที่เกิดขึ้นมาดีๆในการส่งเสริมนะครับเพราะฉะนั้นให้ชาวลัคนาพฤษภนะครับในทุกๆวันก็สร้างพลังอารมณ์เบิกบานแจ่มใสในทิศทางที่ดีมีพลังงานบวกๆอยู่เสมอมีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอนะครับในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ใดๆก็ตามที่มีเข้ามานะครับ ในป้ายที่จะพยายามออกมานะครับ The Star นะครับการเปลี่ยนแปลง ก่อไปครับ การเปลี่ยนแปลงนี้ที่จะบอกเกิดขึ้นนะครับ ที่ก้าวมาแบบฉับพลันทันด่วนก็บางทีบางท่านนะครับในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านที่ผ่านมาบางทีมันอาจจะ drop ลงไปนะครับก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะไพ่อาจจะบอกของคนที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับแต่สำหรับคนที่อาจจะมีในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านที่อาจจะมีด้อยลงไป drop ลงไป down ลงไปที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันด่วนในทิศทางที่ดีในช่วง9วันนี้นะครับก็จะมีการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงปรับสมดุลให้เกิดขึ้นนะครับกลับมาฟื้นตัวในทิศทางที่ดีเจิดจ้าเจิดจรัสในทิศทางที่โดดเด่นในทิศทางที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับ ก็ป้ายใบต่อมานะครับ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะครับความมั่นคงที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับเมื่อการเกิดขึ้นกับการได้รับปรับสมดุลที่ดีแล้วนะครับก็เดินไปอย่างมีคุณค่ามั่นคงในทิศทางที่ดีตามลำดับขั้นตอนตามความเหมาะสมนะครับหรือบางคนในช่วงนี้อาจจะมีการตัดสินใจอะไรเข้ามาแบบฉับพลันทันด่วนในเรื่องของการที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับอาจจะมีการคิดนำเงินก้อนสักก้อนหนึ่งนะครับมาดำเนินการทำธุรกิจของท่านนะครับที่จะสร้างผล รายได้รายรับกันต่อไปในอนาคตในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็9ไม้เท้านะครับNine of Wands การยืนหยัดต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับพร้อมที่จะแก้ไขฟันฝ่าในทุกๆสถานการณ์ที่มีเข้ามานะครับ แล้วก็ The World นะครับความสำเร็จก็เกิดขึ้นนะครับกับการทุ่มเทยืนหยัดไม่ย่อท้อนั่นเองนะครับ The World การสำเร็จที่เกิดขึ้นเบ็ดเสร็จในทิศทางที่ดีนะครับโลกทั้งโลกอยู่ในกำมือของชาว ลัคนาพฤษภนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีแล้วก็การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับในเรื่องของการงาน Eight of Wands หนึ่งไม้เท้านะครับโอกาสของคนว่างงานก็มีโอกาสในเรื่องของการมีงานเข้ามานะครับหรือทำธุรกิจใดๆมีการเพิ่มเติมในเรื่องของการ ขยับขยายธุรกิจใหม่ลงทุนใหม่หรือธุรกิจเดิมที่มั่นคงอยู่แล้วเติบโตอยู่แล้วก็มีการขยับขยายอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับต่อยอดมากยิ่งขึ้นก็มีความกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับบางคนก็ธุรกิจอาจจะอยู่ในวงแคบๆนะครับแล้วก็กลับมาฟื้นฟูในช่วงนี้นะครับแล้วก็เด่นดังมีการขยับขยายให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับเติบโตไปสู่ระดับต่างชาติก็ได้นะครับบางคนก็อาจจะเข้ามาสู่ช่วงของการเริ่มต้นติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับบางคนที่ผ่านมาก็ทำธุรกิจอยู่ในกับ คนในชาวในประเทศนี่เองนะครับไม่กว้างขวางเท่าที่ควรแต่อาจจะมีการเริ่มต้นของการที่ขยับขยายเพิ่มเติมในเรื่องของการงานหรือธุรกิจนะครับให้เติบโตมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับให้เจิดจรัสเปล่งประกายมากกว่าที่เป็นมานะครับก็มีความเติบโตนะครับก็ไปสู่ระดับต่างประเทศนั่นเองนะครับก็เรียกว่าผลงานผล ธุรกิจของท่านนั้นโกอินเตอร์นั่นเองเป็นทิศทางที่ดีนะครับที่จะมีเข้ามา คนว่างงานอยู่ก็มีโอกาสในการได้รับงานเข้ามาในช่วงนี้นะครับการที่จะได้มีงานทำในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ Eight of Cups ด้วยความรักหรือความเมตตาปราณีบางคนนะครับพบกับคนใจดีนะครับที่มีเรื่องหน้าที่ตำแหน่งการงานเข้ามานะครับที่มามอบให้โอกาสดีๆนะครับหรือใครที่ไปสมัครงานเอาไว้ก็มีโอกาสได้รับการคัดเลือกให้เข้าไปมีงานทำนะครับงานที่ได้ก็เป็นที่พึงพอใจนะครับที่ท่านพึงปรารถนา หรือบางคนการเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับอย่างที่กล่าวมาการที่จะนำเงินทุนสักก้อนหนึ่งนะครับมาเริ่มต้นกับการสร้างธุรกิจที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับโดยความรักที่ท่านปรารถนาอยากจะดำเนินการบางทีธุรกิจบางทีก็จะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับแต่พร้อมที่จะลงทุนมีเงินทุนพอในการที่จะสร้างธุรกิจเกิดขึ้นนะครับเป็นธุรกิจที่ชอบที่พึงพอใจนะครับก็มีการตัดสินใจเริ่มต้นแบบฉับพลันทันด่วนเข้ามานั่นเองนะครับกับการลงทุนใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเรียกว่า เข้ามาแบบสายฟ้าแลบในทิศทางที่จะเกิดขึ้นกับการลงทุนอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับ ก็จะมีการเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับโอกาสที่หยิบยื่นมาให้ในช่วง 9 วันนี้นะครับโอกาสที่ดีนะครับแล้วก็เดอะฟูลนะครับความเป็นอิสระในเรื่องของการงานนะครับที่มีเข้ามา ทำงานด้วยความสดใสเบิกบานนะครับในช่วงนี้เรียกว่าการดำเนินงานธุรกิจของท่านไม่ว่างานตำแหน่งประจำหรือว่างานทำธุรกิจใดๆนะครับหรือบางคนก็มีงานที่เป็นงานฟรีแลนซ์งานอิสระนะครับเป็นธุรกิจส่วนตัวบ้างอะไรบ้างนะครับที่มีเข้ามานะครับก็สร้างความเบิกบานสดใสนะครับไม่มีพลังกดดันใดๆในช่วง 9 วันนี้นะครับก็ทำให้ท่านนั้น ในการคิดการตัดสินใจการบริหารในเรื่องของการงานของท่านนั้นก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับการเพื่อนร่วมงานก็มีความรักความเมตตาปราณีกันในทิศทางที่ดีนะครับ ก็ทำให้ เดินหน้าด้วยความมั่นคงด้วยความเติบโตนะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามานะครับก็ทำให้ท่านพร้อมที่จะแก้ไขด้วยความสุขด้วยความเบิกบานในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับก็มีความ แจ่มใสที่ดีก็อย่างที่กล่าวมานะครับก็ตื่นมาในทุกๆเช้านะครับ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเข้ามาแบบปุบปับจับพลันทันด่วนก็ตามนะครับเพียงเรามีความสดใสเบิกบานร่าเริงนะครับมีพลังงานบวกๆอยู่เสมอก็ทำให้เรามีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอในการที่จะฟันฝ่ากับสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาซ้ำซากหรือปัญหาอะไรที่เข้ามาใหม่ๆนะครับก็เราพร้อมที่จะยืนหยัดแก้ไขทำให้ผลงานการงานของเรานั้นเดินไปด้วยความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับที่จะส่งผลความเติบโตแล้วก็มีความเป็นเสถียรในทิศทางที่ดีนะครับได้รับการปรับสมดุลในทิศทางที่ดีกลับมาเป็นเปล่งประกายเจิดจรัสในทิศทางที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็อยู่ในกำมือเลอะเบิน นะครับทุกสถานการณ์ของความสำเร็จก็อยู่ในกำมือของชาวลัคนาพฤษภนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับชาวลัคนาพฤษภนะครับการเงินจะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะครับเมื่อการงานนั้นมีความเติบโตมากยิ่งขึ้นมีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับและก็ยิ่งเติบโตยิ่งกว่าเดิมนะครับและก็ที่เคย drop ลงไปนะครับก็จะมีการ ปรับสมดุลในทิศทางที่ดีฟื้นฟูไปสู่ความ โดดเด่นนะครับ และก็ไพ่ใจออกมานะครับ10ถ้วยนะครับความสุขสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีนะครับมีความคล่องตัวลื่นไหลดีในเรื่องของการเงินที่มีใช้มีจ่ายดูแลให้เกิดความสุขนะครับทั้งตัวเองและคนในครอบครัวนะครับก็เป็นความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับ Ten of Pentacles 7เหรียญนะครับความ ผลตอบรับตอบแทนที่เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับอะไรที่มีการลงทุนเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็กำลังส่งผลในเรื่องของรายได้ในเรื่องของผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับและเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จะมั่นคงต่อไป ที่พึงพอใจอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยความเป็นธาตุเหรียญด้วยความเป็นไพ่เหรียญนะครับธาตุดินนะครับความมั่นคงในทิศทางที่ดี ที่มีเข้ามาในทิศทางการเงินนะครับแล้วก็ Three of Wands สามไม้เท้านะครับ อาชีพที่เกี่ยวกับการใช้วาจาใช้คำพูดการสื่อสารใดๆด้วยการประสานงานนะครับการประชาสัมพันธ์ใดๆนะครับที่ส่งผลในเรื่องของการดึงดูดเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับการ ประชาสัมพันธ์อะไรมากๆบ่อยๆเยอะๆนะครับก็เป็นการดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้เม็ดเงินเข้ามา ค่อนข้างสูงนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีของการเงินนะครับบางคนก็เงินจากต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามานะครับกับการทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินั่นเองนะครับที่ดึงดูดเงิน จากต่างประเทศเข้ามานะครับกับการ สร้างธุรกิจที่เติบโตไปถึงระดับต่างชาตินั่นเองดึงดูดเงินตราจากต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามานะครับสำหรับบางท่านบางรายนะครับ และก็ Two of Pentacles นะครับระดับการเงินที่ได้รับการปรับสมดุลในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ แต่อาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยด้วยในช่วงนี้นะครับที่จะดึงดูดในเรื่องของการเงินรายได้รายรับเข้ามานะครับรายได้ที่เข้ามาแล้วก็อย่างต่อเนื่องนะครับก็เรียกว่าเป็น Infinity ไม่มีขีดจำกัดนั่นเองนะครับที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคง สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นให้กับชาว ลัคนาพฤษภในช่วงนี้นะครับและก็โอกาสของการมีโชคมีลาภไพ่ใบที่5ในเรื่องของการเงินนะครับที่มีเข้ามานะครับ1ถ้วยก็เหมือนเรื่องของการงานนะครับที่ส่งผล ไปทิศทางที่การงานที่เกิดความสำเร็จการเริ่มต้นที่จะสร้างรายได้ในทิศทางที่ดีนะครับการเงินก็จะมีเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับโอกาสของการได้รับเงินก้อนนะครับเงินก้อนนี้ก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆก็มาได้จากการงานบางทีบางงานใหญ่ๆธุรกิจใหญ่ๆนะครับที่ส่งผลในเรื่องของรายได้รายรับเงินก้อนโตๆนะครับหรือเงินจากโชคลาภนะครับในการที่จะ มีโอกาสลุ้นโชคลาภที่มีเข้ามาในช่วง 9 วันนี้นะครับกับเงินก้อนโตๆนะครับหรือไม่ก็เงินที่จากมาจากความรักความเสน่หานะครับที่มีมอบเข้ามาให้ในทิศทางที่ดีบางคนก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของมีบ้านมีรถนะครับที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาให้ในช่วง 9 วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับไพ่เสียไม่มีขึ้นนะครับในเรื่องของการเงินให้กับชาวลัคนาพฤษภในช่วง 9 วันนี้นะครับก็เป็นทิศทางของที่จะมีความสุขความเบิกบานในเรื่องของการมีเงินใช้จ่ายด้วยความคล่องตัวผลตอบรับตอบแทนกับความสำเร็จของธุรกิจการงานที่ส่งผลมูลค่าการเงินที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับการใช้วาจาการสื่อสารประชาสัมพันธ์ใดๆที่ส่งผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับดึงดูดเงินตราจากต่างประเทศเข้ามานะครับความสมดุลเกิดขึ้นในการเงินนะครับที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องมั่นคงในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับโอกาสของการมีโชคมีลาภด้วยบุญวาสนาของท่านนะครับด้วยความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือไม่ก็ความรักจากความมีเสน่หาของท่านนะครับก็ส่งผลในเรื่องของดึงดูดเงินก้อนโตๆแล้วก็บ้านของรถเข้ามาในช่วง 9 วันนี้ได้ด้วยนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับในเรื่องของการเงินของชาว ลัคนาพฤษภนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่จะทำให้ชีวิตในครอบครัวมีความสุขอบอุ่นเบิกบานนะครับที่มีเงินใช้จ่ายด้วยความคล่องตัวทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับของชาวลัคนาพฤษภนะครับ ความรักของชาวลัคนาพฤษภในช่วง 9 วันนี้จะเป็นไปในรูปแบบใดบ้างนะครับ Nine of Swords อัศวินถือดาบนะครับระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนนะครับในเรื่องของหุนหันพลันแล่นนะครับในความรักความสัมพันธ์ของคนคบหรือคนที่มีคู่ก็ตามนะครับอันนี้ก็ต้องควบคุมอารมณ์ในทิศทางที่ดีนะครับเพราะบางทีสถานการณ์อะไรเข้ามานะครับการพูดอะไรที่ไปไม่มีการยั้งคิดนะครับหรือการปฏิบัติตามอะไรที่บางที ไม่ไตร่ตรองอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่จะสร้างความรู้สึกไม่ดีให้ความรักความสัมพันธ์ได้นะครับ และก็ The World นะครับการดูแลใจใส่กันในทิศทางที่ดีก็ทำให้ ความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะมี ความสุขความเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับมีความหวานความโรแมนติกดูแลใจใส่กันด้วยความเบิกบานนะครับเพียงแต่ให้พูดกันดีๆคุยกันดีๆนะครับ สำหรับคนคบหรือคนรักนะครับ ส่วนคนโสดก็มีโอกาสได้พบรักเกิดขึ้นนะครับจากการเดินทางนะครับบางคนก็เดินทางไปพบกับชาวต่างชาติที่จะเป็นรักที่ดีๆเข้ามานะครับที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตนะครับถ้าว่า ชาวลัคนาพฤษภไม่สามารถดำเนินการให้เกิดความสำเร็จได้นะครับบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะเห็นว่าเป็นคู่รักที่จะเหมาะสมในทิศทางที่ดีนะครับไปพยายามบอกมานะครับในเรื่องของความเหมาะสมความสมดุลนะครับอกเหรียญนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เห็นถึงความเหมาะสมของความรักความสัมพันธ์เห็นดูแล้วว่าเป็นคู่เหมาะสมก็อาจจะเข้ามาดำเนินการแทนแต่ไม่ใช่เป็นการคลุมถุงชนนะครับแต่เห็นว่าเมื่อคบกันแล้วแต่ว่าการพัฒนาของความรักบางทีก็อาจจะไม่พัฒนาไม่คืบหน้านั่นเองก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในการจัดสรรเพื่อให้เกิดความเหมาะสมให้เกิดความสมดุลในความรักความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็จะเป็นสิ่งที่คู่ควร ให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคนโสดที่พบรักขึ้นในช่วง9วันนี้นั่นเองนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับ แล้วก็ Eight of Cups 1ถ้วยนะครับโอกาสได้พบรักดีๆที่จะเริ่มต้นดังที่กล่าวมานะครับก็เป็นรักดีๆที่จะเติมเต็ม รักที่ล้นใจให้กันในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ Eight of Swords หนึ่งดาบนะครับแม้จะมีปัญหาอะไรเข้ามานะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับก็จะได้รับการแก้ไขในทิศทางที่ดีนะครับโดย ธรรมดานะครับของการเริ่มต้นไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับเรื่องการงานหรือการเงินก็ตามกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ย่อมจะมีอุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับเข้ามาแฝงเข้ามาอยู่ประจำอยู่เรื่อยไม่ว่าของใครก็ตามนะครับแกก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้ตั้งแต่แรกต้นเริ่มแรกนะครับไม่เป็นปัญหาที่เรื้อรังไม่เป็นปัญหาที่ต่อไปยาวๆนะครับก็สามารถที่จะแก้ไขตั้งแต่เริ่มต้นได้ในทิศทางที่ดีและก็จะเป็นรักที่เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีเป็นรักที่คู่ควรให้เกิดขึ้นกับการเริ่มต้นของคนโสดนะครับที่มีเข้ามานะครับ นี่ก็คือโอกาสดีๆของคนโสดนะครับที่ความรักจะเกิดขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นรักที่จะเป็นคู่เคียงทองใบหยกกันในอนาคตในต่อไปนะครับในเบื้องหน้านะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์นั้นก็ เป็นความรู้สึกที่ดีๆที่มีให้กันนะครับความรักที่ล้นใจนะครับให้ไปกับรับมาก็เป็นรักที่เหมาะสมที่คู่ควรมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ของคนคบหรือคนมีคู่นั้นมีความสดใสเบิกบานมีความสุขนะครับโรแมนติก ดูแลเอาใจใส่กันนะครับก็ทำให้เปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับแต่ก็ระมัดระวังเท่านั้นเองนะครับที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของความ หุนหันพลันแล่นในเรื่องของอารมณ์เสียที่อาจจะมีเข้ามาบางช่วงบางเวลานะครับที่อาจจะทำให้ มาบั่นทอนในเรื่องของความสุขได้ลงบ้างในบางช่วงบางเวลาเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามนะครับในการที่จะ ขจัด ในเรื่องของการคิดอะไรแล้วก็ทำโดยไม่ทันคาดคิดนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำจะคิดอะไรนะครับก่อนที่จะดำเนินการพูดอะไรทำอะไรลงไปก็ให้คิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็มอบความรู้สึกที่ดีๆ ให้กันนั่นเองนะครับก็จะทำให้ของคู่รักคู่สัมพันธ์นั้นก็จะเปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับอะไรที่เป็นปัญหาเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ก็จะได้รับการแก้ไขในทิศทางที่ดีด้วยเพียงแต่เรามีสติมีความยั้งคิดอยู่เสมอนะครับปฏิบัติในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ควรจะพูดนะครับไม่หุนหันพลันแล่นที่จะพูดไม่หุนหันพลันแล่นที่จะทำนะครับจะพูดอะไรก็ไตร่ตรองรอบคอบนั่นก็จะเกิดความสุขในความรักความสัมพันธ์ของคู่รักในทิศทางที่ดีนะครับก็ความเหมาะสมสมดุลก็จะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ที่รักให้กันอย่างล้นใจอย่างสุขเบิกบานนะครับบางคู่ก็โรแมนติกสุดหวานนะครับอาจจะมีการเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันในช่วงนี้ของความรักความสัมพันธ์ของบางคู่นะครับที่มีเข้ามาบางคนก็เดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจสร้างความสัมพันธ์กันในถึงต่างประเทศนะครับสำหรับคนที่มีฐานะดีๆนะครับก็เป็นโอกาสดีๆในความรักความสัมพันธ์นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดนี้ในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักของชาวลัคนาพฤษภนะครับแล้วก็ไพ่ที่ขึ้นมาในเรื่องตั้งการงานการเงินและก็ความรักนั้นก็มีเพียงแต่ไพ่ The Tower ใบเดียวนะครับที่ขึ้นมาในเรื่องของการงานนะครับก็การแก้เคล็ดใดๆของหมอยุนนะครับก็ไม่มีอะไรที่แนะนำให้แก้เคล็ดนะครับนอกจากว่า ให้ท่านปฏิบัติ ในการดำรงชีวิตในทุกๆวันด้วยการปฏิบัติรักษาศีลห้าปฏิบัติธรรมห้าอยู่เป็นเนืองนิดนะครับก็จะส่งเสริมให้ท่านมีพลังที่ดีนะครับในการดำเนินชีวิตไปสู่ความสุขความสำเร็จนั่นเองนะครับเพราะว่าคนที่ปฏิบัติศีลห้าดีอย่างเคร่งครัดอย่างถูกต้องนะครับรักษาธรรมห้าอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับก็จะเป็นที่เมตตาปราณีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาปราณีของเทวดาทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็จะมาส่งเสริมสิ่งที่ดีให้กับเรานั่นเองนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปแก้เคล็ดไม่ต้องเสียเงินในการแก้เคล็ดนะครับก็เพียงแต่ใช้หัวใจของเราในการแก้เคล็ดเท่านั้นเองนะครับก็คือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรักษาศีลห้าปฏิบัติธรรมห้าอยู่เป็นเนืองนิดนั่นเองนะครับและก็ในหลักธรรมะที่มีข้อเกี่ยวกับอาสมาอาชีวะนะครับก็หนึ่งก็ด้วยที่อยู่ในหลักธรรม ห้านะครับก็คือการ ทำอาชีพที่สุจริตไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองนะครับแล้วก็ทำให้ความ การงานธุรกิจของเราเกิดความสำเร็จใน เกี่ยวกับสัมมาอาชีพนั้นก็คือการเอาหลักธรรมเข้ามาใช้นะครับก็คืออิทธิบาทสี่นะครับมาบริหารการงานของเรานะครับด้วยความ มีฉันทะนะครับคือพึงพอใจในอาชีพที่เราทำนะครับด้วยความ รักด้วยความใส่ใจนะครับแล้วก็มีความภาคเพียรด้วยวิริยะนะครับไม่ย่อท้อนะครับพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วก็มีจิตตะนะครับเมื่อมีรักขยันแล้วนะครับก็มีการคิดตั้งจิตให้มั่นอยู่ในสิ่งที่เราทำนั่นเองนะครับแล้วก็มีการ วิมังสานะครับก็คือการไตร่ตรองที่ทำไปแล้วเกิดผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหนอะไรที่เป็นจุดด้อยไม่สู่ความสำเร็จก็ตัดออกไปแก้ไขออกไปอะไรที่จะสร้างให้เกิดความเติบโตยิ่งขึ้นเราก็ส่งเสริมในสิ่งนั้นก็จะทำให้มีความเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การปกครองระหว่างผู้ที่เป็นหัวหน้ากับลูกน้องก็มีพรหมวิหารสี่ก็มาดูแลในเรื่องของการประกอบสัมมาชีพนะครับก็ส่งเสริมให้มีความเติบโตในทิศทางที่ดีด้วยความรักด้วยความเมตตานะครับที่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั่นเองนะครับมีความรักเมตตาปราณีเข้าหากันไม่ลำเอียงฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับก็ส่งเสริมให้การงาน ระหว่างการร่วมมือระหว่างลูกน้องกับหัวหน้าก็เป็นไปด้วยความรักสามัคคีกลมเกลียวที่มีเป้าหมายที่ดีๆนั่นเองก็สู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับปฏิบัติศีลห้าปฏิบัติธรรมห้าอยู่เป็นหนึ่งนิดเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เมตตาปราณีส่งเสริมให้เกิดขึ้นในทิศทางที่ดีนี่คือเคล็ดอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรา ไม่ว่าจะเกิดสิ่งดีหรือไม่ดีก็ตามแต่เราปฏิบัตินี้ก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้กับเราอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับและก็ขอให้ชาวลัคนา พฤษภทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ